ไปเลยนุ่มนุ่มเลยหอมเพราะว่ามันเป็นมันกลิ่นหอมแบบดอกไม้ขึ้นมาเลยอะหวานมันหอม สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around Bryan นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ตลาดที่เป็นแบบว่าเป็นตำนานเป็นตัวตึงของนครปฐมที่ทุกคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นคือตลาดน้ำวัดดอนหวายนั่นเองฮะของกินเยอะมากแล้วก็ไบรอันก็เคยมาบ่อยอยู่ช่วงหนึ่งหลังๆก็มีความห่างหายไปวันนี้ก็เลย กลับมาที่ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะฮะก็เดี๋ยวไปดูว่าของกินที่แนะนำมีอะไรบ้างอาจจะไม่แนะนำของสดเท่าไหร่จากแนวแบบเป็นของกินเลยเงี้ยมีอะไรบ้างนะเท่าที่เท่าที่ตัวเองรู้จักเนาะเพราะมันมีหลายร้านมากจะไม่ได้กินทุกเจ้าแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครว่างวันธรรมดามาวันธรรมดาเนี่ยที่จอดรถค่อนข้างสะดวกสบายเดินค่อนข้างจะสะดวกสบายกว่าได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรกินบ้างไป นี่ซื้อมาแล้วนะครับมาร้านขนมตาลป้าไข่ก็ต้องซื้อขนมตาลใช่ปะปกติขนมตาลอ่ะคือใช้เนื้อลูกตาลแต่เนี้ยใช้น้ำตาลสดมันเป็นถ้วยฟูน้ำตาลสดว่างั้นเถอะเนาะแล้วก็อันหนึ่งที่นี่เขาอร่อยมากคือขนมกล้วยนะครับขนมกล้วย เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับเดี๋ยวจะมาชิมกันว่าเป็นยังไงนะ อืมรสชาติคิดถึง หวานอ่อนๆไม่หวานมาก เลิศนะเนื้อความฟูก็จะมีความแน่นๆอยู่นะ ไปเลย ชอบตัวขนมตาลเพราะกลิ่นเนื้อลูกตาลมันชัดไงพร้อมตาลสดมันเหมือนแบบถ้วยฟู อืม ก็คือเป็นขนมกล้วยที่มันใส่เผือกแล้วก็ใส่มะพร้าวด้วย ขนมกล้วยก็ดี เนื้อกล้วยชัดแบบเนื้อหนับกล้วยอ่ะ แล้วมันจะมีความแบบ สู้ฟันที่นี่ของมะพร้าวขูดด้วย แต่ถ้าใครรู้สึกว่า ไม่อยากเข้าไปเดินตลาดเขามีร้านเขาอีกร้านหนึ่งตรงบ้านเขา ตรงทางปากทางเข้าตลาดนะครับน้ำวัดดอนหวายครับมีร้านเขาเหมือนกัน ดีจริง นี่ก็คือร้านเป็ดพะโล้นายโอต้องท่องให้ดีเพราะว่าที่เนี่ยมันมีสองเจ้า อันนี้เราจะลองมากินเจ้าแรกก่อนเป็ดพะโล้นายโอเป็นยังไงนะครับสั่งมาจานใหญ่นะครับจานใหญ่สี่ร้อยสี่สิบ เนื่องจากเรามากันหลังกล้องหลายคนก็จะแบบความเบิ่มๆนิดนึงเป็ดนะครับเป็ด
เป็ดกินไม่ได้เป็ดตาย
อืมเป็ดนุ่ม แต่ความรู้ฟันไม่ ไม่เหนียวไม่ฉาบน้ำส้มน้ำส้ม
เหมือนไอ้น้ำพวกซอสถั่วเหลืองไง
อืม น้ำส้มคือแบบเผ็ดร้อนมาเลยเฮ้ยกินแล้วมันตัดรสดีนะขออนุญาตชิมน้ำพะโล้หนึ่ง
มันติด
เออมันน้ำพะโล้เขาเค็มนำไม่ได้ออกหวานแต่ว่าเป็ดพะโล้นายโอ ถือว่าดีต้องมากิน ตอนนี้อยู่ที่ร้านเดือนเพ็ญนะครับก็จริงๆอ่ะเขามีตัวเด่นของเขาคือปีกไก่ยัดไส้แต่ว่าเขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ถ้าใครอยากกินปีกไก่ยัดไส้ให้มาเสาร์อาทิตย์เนาะแต่ว่าธรรมดาก็มีหอยจ้อกับทอดมันกุ้งนี่ก็ซื้อทอดมันกุ้งมาสี่สิบบาทนะครับมีกี่ชิ้นละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นสี่สิบ นี่ทอดมันกุ้ง นี่จิ้มน้ำจิ้มของเขา นะ จะพยายามกินละ โอ้ย อืม คือ กุ้งหนึบหนับแล้วมันแบบ มีรสความแบบเหมือนสามเกลอ แบบเครื่องสามเกลอ ขึ้นมา แต่ไม่ใช่กุ้งแบบไม่ใช่กุ้งชังนะเป็นกุ้งแบบ เคี้ยวเนียนๆอ่ะ แล้วก็มี รสที่ค่อนข้างชัด แล้วก็นุ่มอร่อยผิวนอกกรอบเลิศ อย่างที่บอกว่าในตลาดน้ำวัดดอนหวายเนาะ มันก็มีเป็ดพะโล้อีกเจ้าหนึ่งคือเป็ดพะโล้นายหนับสั่งจานเล็กสองร้อย อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันเป็ดพะโล้นายหนับครับผม หืมส่วนเนื้อนุ่ม นุ่มนุ่มเลย นุ่มเลยนะชิมน้ำพะโล้นะ น้ำพะโล้ น้ำพะโล้ที่จะอมหวานนิดนึง จะอมหวานนึง แล้วก็เดี๋ยวขอจิ้มน้ำส้มของเขา เขาเป็นยังไง น้ำส้มจะออกเปรี้ยวนำไม่ค่อยเผ็ด มันก็อมหวานด้วยน้ำส้มอ่ะให้นี่เป็ดนุ่มน้ำพะโล้ติดหวานน้ำส้มก็ ออกเปรี้ยวๆหวานๆกินง่าย เดินมาโซนในของตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับก็เรียกว่าต้องระวังนิดนึงใครตัวสูงเนาะ ร้านนี้เนี่ยไม่กินไม่ได้นะฮะเป็นขนมแป้งจี่บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแม่ทองอยู่นะครับก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้มาตลาดน้ำวัดดอนหวายหลายปีละแต่ว่ามาทุกทีก็ต้องซื้อทุกทีแล้วก็ปกติเนี่ยคนจะเต็มไปหมดเลยนะฮะและคุณพี่เขาก็ราคาน่ารักมากหกชิ้นสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่คุณพี่บอกถือรอนานแล้วนะฮะนี่คือเป็นแป้งจี่สีขาวก็เป็นแป้งข้าวเจ้าและที่เด็ดคือใส่กล้วยด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่หน้าตาแบบนี้มีความเกรียม เนาะพี่เขาจะเลี้ยงไฟอ่อนๆไปเรื่อยจนผิวมันสุกแล้วข้างในสุกหมดเลย เดี๋ยวชิมเนาะ อือหือ ยังร้อนเลยอะร้อนมากกินต้องระวัง ผิวนอกคือเกรียมกรอบ ข้างในมีความแบบมะพร้าวอ่อนหอมและ มีกลิ่นกล้วยขึ้นมาด้วย แต่กล้วยจะไม่แรงนะเหมือนมะพร้าวเป็นหลักแต่ว่ากลิ่นกล้วยก็จะก็ชัดไหมชัดนะสีดำไม่มีกล้วยนะฮะ อืมดำ ดำดำนั่นแหละ ยำไม่เป็นกล้วย
สีดำจะหอมแป้งข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวยำเนาะมันก็จะมีความ หอมอีกแบบ แต่มันจะไม่มีกล้วยก็มีความแบบ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนอะแป้งจี่กล้วยบ้าบิ่นในทองอยู่ เฮ้ยเด็ดจริงๆแล้วเราก็ราคาน่ารักน่าคบหา อร่อย ตอนนี้อยู่ร้านโส่ยขนมไทยย้อนยุคนะ อย่าหาว่างานนี้นะเป็นหนึ่งในตองอูย่านนี้เนาะใครชอบขนมไทยต้องมาร้านนี้ไม่มาไม่ได้ปะแล้วคราวนี้คุณพี่ก็แบบว่ามีความเสียใจเสียอกเสียใจว่าขนมไม่ full team เพราะวันนี้มันธรรมดาช่วยมาวันที่แบบคนเยอะๆบอกพี่คนเยอะพี่ขายของเราก็ไม่อยากรบกวนเยอะไงนึกออกไหมทีเนี้ย ขนมที่คุณพี่แนะนำเนาะนะลืมกลืนกับหยกมณีซึ่งเป็นของที่หายากก็วันนี้ไม่มีคุณพี่อะ ไปของคลาสสิกแล้วกันก็ถือว่าเราวัดกันว่าของคลาสสิกถ้าอร่อยมันก็ต้องอร่อยปะขนมชั้นขนมชั้น เนาะ ขนมชั้นมาดู
ไม่เอาสีนี้ด้วยมีสีฟ้าด้วย
อ่ะ อ่ะเอาชอบชอบ คุณพี่
คุณพี่คือมีการเปลี่ยนสีให้ด้วยหน้างาน งงไปอีก แม่ นี่เขาใส่พิมพ์เป็นแบบว่า มีความดอกดอกนะ นี่ดูดูความหนึบ ดูความหนึบของนาง ขอโทษนะใช้มือนะให้เห็นความหนึบนะ หนึบแล้วก็ หอมเหมือนน้ำลอยดอกมะลิป่ะฮะ
ต้องเก่งอ่ะ
เพราะว่ามันมันเกิดหอมแบบดอกไม้ขึ้นมาเลยอะ
และอยากให้ชิมใบเตยยิ่งหอมด้วยช่วยใบเตยด้วย
อ่ะปลายาเก่ง หวานกำลังดีคือเป็นขนมหวานที่ควรจะหวานคือมันแล้วแต่เจ้าบางเจ้าเขาจะนี่เอาใจคนยุคใหม่น้ำตาลน้อยหวานอะไรนั่นเรื่องของเขา แต่เรายังคงความหวานที่แบบไม่ได้หวานแหลมหวานแสบแต่คือหวานแบบขนมหวานที่ควรจะเป็น
เพราะขนมหวานมันต้องหวานจะอื่นเลยมันไม่ได้ไง
อืม คือถ้าใครออกหวานน้อยไม่ต้องมาหวานควรจะเป็นอ่ะมันตัวใบเตยจะหนึบกว่า บอกตัวน้ำลายออกมาดีอ่ะเพราะด้วยส่วนผสมไม่แน่ใจนะซึ่งขนมอื่นๆมีอีกมากมายเนาะ มีสลิมเมื่อกี้คุณพี่ให้ดมสลิมสลิมคือหอมมากแต่ว่าวันนี้
โชว์ดูหน่อย
อ่ะชม สลิมอ่ะคืออดมแล้วตัวสลิมอ่ะหอมมากพอเดี๋ยวเจอสลิมร้านอื่นก็จะเป็นแป้งธรรมดาไม่มีความหอมอ่ะนี่แบบไปพี่ไปอบ
ต้องอบค่ะ
อบใช่ไหม ใช่ไหมตัวตัวเส้นอ่ะเขาก็อบแต่ว่า บอกคุณพี่วันนี้ต้องเดินทางอีกหลายที่ ไม่สะดวกพกพาจริงๆแล้วคุณพี่เขาบอกว่าคุณพี่เขาไม่ได้มีบริการใส่ถ้วยเห็นน้ำแข็งไม่งั้นจะยืนชิมตรงนี้แล้ว เนาะขนมที่เขามีอีกเยอะมากมายอ่ะข้าวต้มน้ำวุ้นคือถ้าไม่ติดว่าวันนี้ต้องไปอีกหลายที่อ่ะคงซื้อกลับไปกินแล้วอะแต่วันนี้ต้องไปอีกหลายที่มาก เนาะการเดินทางเรายาวไกลเนาะ ยังไงก็ บอกเสมอว่าโส่ยขนมไทยย้อนยุคเนี่ยเขาดีขึ้นชื่อจริงๆแล้วก็เป็นขนมไทยที่ถ้าคุณต้องการกินขนมไทยที่มันหวานแบบขนมไทยควรจะเป็นไม่ได้หวานแหลมหวานแสบแต่ไม่ได้หวานน้อย ที่นี่ อร่อยมาก นี่อยู่ที่ร้านนะครับปังพอนเนาะเป็นเชลชวนชิมด้วยก็ตัวแดงเขาคือเนี่ยขนมปังจิ้มสังขยาเนาะก็จะมีห้าลูกชุดหนึ่งห้าลูกอ่ะสี่สิบห้าบาทรวมกับ dipping แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดซื้อสามกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบก็ตกสี่สิบบาทอะไรเงี้ยเนาะซึ่ง dipping เขาจะมีสามรสก็คือสังขยาใบเตยชาไทยและช็อกโกแลตแต่ว่าเราซื้อมาแค่สอง dipping นะครับ อ่ะเมื่อกี้อาจจะเห็น insert ไปแล้วเนี่ยให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า มันนิ่มมากดูดิมันนิ่มแบบ มันนิ่มสุดอะไรสุดสีแบบเขียวอ่อนๆนวลๆเนาะ นี่ หวานมันหอมใบเตยกำลังดี นี่คือ ชาไทยชาไทย ชาไทย ชาไทยก็มีความนวลๆแต่ว่ารสชาติชาแบบ ชัดเจนนะแต่ว่ากำลังดี ก็คือสอง dipping นี้คือ ดีทั้งคู่เลยนะครับรสชาติจะมีความนวลๆไม่ได้หวานมากขนมปังนิ่มแต่ยังมีเนื้ออยู่ที่นี่ครับปังพอนด์ฮะ อากาศร้อนๆมันก็ต้องแบบเยียวยาจิตใจชุบชูจิตใจด้วยไอติมถ้ามาตลาดนี้มันต้องไอติมกะทิสดนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านชื่อว่าศรียาภัยไอศกรีมกะทิสดนะครับก็ ในบรรดาทีมก็สั่งหลายแบบแต่เนี้ยขอสั่งไข่แข็งเพราะว่าเป็นการวัดปราบเซียนว่าไข่แข็งเขาจะเด็ดดีจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรออีกสักครู่นะ ไอติมไข่แข็งเนาะก่อนจะกินไข่แข็งขอกินตัวเนื้อไอติมกะทิก่อนว่าเขาเนื้อไอติมกะทิเป็นยังไง หอมหวานมันดีแล้วก็จะมีความเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งนิดๆอยู่ในเนื้อ จะไม่ได้เป็นกะทิเนื้อเนียน กริบ อืมกินแล้วสดชื่นแล้วก็ หอมหวานมันกำลังดีเป็นเนื้อน้ำแข็งนิดแข็งนะครับไข่แข็ง ไข่แข็งอยู่นี่ ไข่แข็งข้อดีคือไม่คาวแต่รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าด้วยอุณหภูมินะรู้สึกมันไม่ค่อยมัน ใครที่มาที่นี่ก็ไอติมกะทิสดเขาดีจริงๆ สิ่งหนึ่งที่เออน่าซื้อน่า ซื้อหาราคาเป็นมิตรเพชรเบเกอรี่นะครับนี่ หนึ่งร้อยบาทมีสามถุงเล็ก เป็นขนมปังกรอบ นมสด ขออนุญาตนะแล้วเขาให้ชิมหน้าร้านด้วยนี่ ขออนุญาตนะ ให้ดูความกรอบ เนื้อเขาจะมีความแบบ จะพูดไงเดียว มันไม่ได้โปร่งทีเดียวแต่ก็ไม่ได้แข็งทีเดียวจะเป็นเนื้อแบบเนื้อตรงกลาง คือมีความทั้งโปร่งและแน่นอยู่ในอันเดียวกันจะไม่ได้แบบแน่นไปเลยหรือโปร่งไปเลย ส่วนรสเนี้ย จะมีความแบบ อมหวานอมเค็มหน่อยๆก็กินเพลินนะขนมปังกรอบเพชรเบเกอรี่ฮะ นี่คือตลาดน้ำวัดดอนหวายนะฮะยังมีร้านอีกมากมายนะฮะแต่วันนี้ก็คือเราและทีมทีมนะฮะที่บังคับให้มาหน้ากล้องเนี้ยรู้สึกว่าแบบว่า ค่อนข้างอิ่มแล้วนะฮะต้องถามก่อนว่ารู้สึกไงบ้างฮะกินวันนี้ อิ่ม อ่ะเป็นไงแม่แม่เป็นคนเจ้าถิ่นแถวนี้เนาะ
อร่อยค่ะ อร่อยไม่เปลี่ยน
อืมก็คือแม่อยู่แม่ก็มาที่หลายหนแล้วก็ถูกไหม
เนาะดี ใช่ใช่มามากี่ทีก็ไม่เบื่อ
อืม
แนะนำให้มากันนะคะ
นี่เป็นไงฮะคุณฮะ
ร้อนครับร้อน
เป็นไงลูกอ่านี่ทายาทของคุณแม่นะฮะเจแปนลูกเป็นไง
อิ่มมากค่ะ
อิ่มมากค่ะชอบอะไรที่สุดลูก
ชอบไอติมค่ะ
ไอติมน้องดูอะไรภูเขาไฟปะ
เอ่อกาแฟสดกับ ภูเขาไฟค่ะ
เออเลิศเป็นไงฮะ
อร่อยดีค่ะแต่ว่าติดหวานไปหน่อยนึง <laughs> เลี่ยน
อาหารทุกอย่างเหรอ
ไอ้พะโล้ติดเค็มนิดนึงแต่ว่าไอติมหวานไปหน่อยเออแต่ว่าอร่อยอร่อย
อ่านะ อ่าท่านผู้ส่งเป็นไงฮะวันนี้มาที่นี่
ดีครับก็ อร่อยและฟรี
มันแรงตรงนี้มันแรงตรงนี้เนาะก็ยังไงก็ใครก็ตามที่อยู่กรุงเทพหรือว่าแถวใกล้ๆเคียงเนี่ยถ้าวันธรรมดาว่างอยากให้มาวันธรรมดาแต่ถ้าว่างเสาร์อาทิตย์ก็อาต้องทนร้อนเบียดคนนิดนึงแต่ว่าของกินที่นี่ดีนอกจากของที่เรารีวิวแล้วมีของกินอีกเยอะมากรวมถึงผักผลไม้ใครชอบผักผลไม้สดๆราคาดีๆมาที่นี่นะครับตลาดน้ำวัดดอนหวายได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around Bryan ทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ด้วย อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรฝากติดตามกันด้วยวันนี้ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ